ดีใจมากเลยเนี่ยว่ามันได้ขนาดนี้ จากที่ว่าโทรมจนไม่มีใบอ่ะ
ไม่มีใบเลยเหรอ
ครับมันร่วงจนไม่มีใบมันลงแค่อาทิตย์เดียวเองนะร่วงหมดเลย
เพลี้ยเนี่ย
ครับ
คุณพี่เอาแมกมามาผสมยาฆ่าแมลงฆ่าเพลี้ยที่ทุเรียนเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็ดูสภาพฮะจากที่ว่าโทรมจนไม่มีใบอ่ะ
ไม่มีใบเลยเหรอ
ครับมันร่วงจนไม่มีใบมันลงแค่อาทิตย์เดียวเองนะ
ลงอาทิตย์เดียวนะ
ครับร่วงหมดเลย
เพลี้ยเนี่ย
ครับ <laughs> เพี้ยไฟ เพี้ยไฟกับเพี้ยหอย
นึกยังไงคือเอาแมกมามาผสม
มันนึกขึ้นได้ว่าผมซื้อมาสั่งมาขวดไง
อือฮึ
แต่ตอนมันยังไม่ได้ใช้ยังมาเพิ่งเอามาใช้
ครับ
ก็เลยเอามาใส่เลย
อือฮึ
นะฉีดไปประมาณ เข้าเที่ยวที่สี่แล้ว
เข้าเที่ยวที่สี่ แล้วฉีดครั้งแรกเป็นยังไงมั่งไอ้หนอนเพลี้ยแมลงเนี่ย
มันก็เบาลงนะ
เหลือเริ่มเบาใช่ไหม
เบาลงแล้วพอเที่ยวสองมันก็เลย เหมือนจะหายไปอ่ะ
จากเมื่อก่อนมีปัญหาหนักเลยใช่ไหมเพลี้ยนี่
โอ้โห
แล้วเมื่อก่อนเอายาตามท้องตลาดมาฉีดเป็นยังไงมั่ง
มันก็หายชั่วพักชั่วครู่
เหรอ
อืม
หายเฉพาะวันที่ฉีด
มัน ใช่ฉีดไปสองวันมันเดี๋ยวมันก็มาอีกแล้ว
อ๋อแสดงว่ามันอยู่ได้ไม่นาน
มันเราอยู่กับป่ายางด้วยไง
อืมแล้วตอนนี้มันอยู่นานไหม ฉีดทีหนึ่ง
มันก็นานนะคือใบสังเกตใบมัน ไอใบอ่อนปลายใบเนี่ยมันจะไม่หงิกใช่ไหม
ครับ
ถ้ามันนั่นอะฉีดไปสักห้าวันนั่นนั่นมันมาอีกอะมันจะหงิก
อืม
แบบเป็นงอเป็นลูกคลื่น
เมื่อก่อนเนี่ยนะ
ครับ
แต่ตอนนี้ไม่เป็น
ตอนนี้ไม่เป็นแล้วนะในภายสองอาทิตย์เนี่ย
อืมไปสองอาทิตย์ก็นานเหมือนกันนะ
ปีนี้เพี้ยจักจั่นแรง
เหรอ
แรงมากๆเลยโอ้โหยอมกลัวมันเลย
อืมแต่ดีนะของคุณพี่เอาทันเนี่ย
อืมผมว่านึกถึงไอ้นี่แหละ
ถึงแมกมานี่นะ
ครับก็ซื้อมาวางไว้เฉยๆมันยามันเยอะไงหนุ่มเยอะนี่เยอะก็เลยไม่ได้ใช้
เออ เออ
ทดลองว่ามัน สภาพเราไม่ไหวแล้วเนี่ยเนี่ยมันจะมันจะเป็นเนื้อก้านเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อจะเป็นก้านอย่างนี้เลยเมื่อก่อนเนี่ยนะ
อ่าเนี่ย เนี่ยที่จริงไอ้ต้นไอ้กิ่งเนี้ยมันจะไม่มีใบเลยนะ
อ๋อเมื่อก่อนไม่มีใบเลยต้นนี้เนี่ย
ไม่มีใบอะแต่ผมก็เอาใบออกมาได้ใช่ไหมแต่ยอดมันก็แห้งไปเลย
อ๋อ
อันนี้
ใบใหม่ก็ออกมาเนาะ
อ่าอันนี้มันเป็นก่อนไง
อืมกี่วันครับได้ออกใบมาขนาดนี้นี่หลังจากฉีดแมกมากับลาวาไปเนี่ย
ประมาณอาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียว
ครับ มันก็
จากไม่มีใบนี่นะ
ครับ อัดน้ำเข้าไปก็เออแล้วเพราะคือผมไม่ได้ปล่อยกิ่งแห้งมากไง
อืม
มันคือสังเกตเห็นซะก่อนเงี้ย
มันแปลกนะมันลง
มันเร็วมากเลยครับ
เหรอ
มันลงแบบ ร่วงกาเลยนะลมพัดอย่างเงี้ยร่วงกัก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 ตลอดเวลาเลย
มันมันลงอะนะ
ครับ
เวลาเพี้ยลงเนี่ย
อ่ะใบใบร่วง
เหรอ
ไม่มีจะหยุดเลยอ่ะ
อืม
จนมันทั้งโกรนเลย
จนเหลือแต่กิ่ง
<laughs> ใช่
แต่พี่เอาคืนมาได้ขนาดนี้
เนี่ยเมื่อคืนได้เนี่ยผม ยังนึกว่าโอ้ยตกเอาได้ไว้ฮะเราก็ไม่เคยเป็นเราไม่เคยทำ
อืม
เราก็ไม่เคยปลูกทุเรียน
คิดว่าถ้าไม่เจอแมกมาจะเอาคืนได้ไหมถ้าฉีดธรรมดานี่
ผมว่ามันจะไม่คืนนะ
เหรอ
เพราะก่อนๆมันเคยเป็นมันคืนมาแค่แป๊บๆก็เป็นอีกไง
อืม
เพราะมันไม่ใช่ว่ามันจะเป็นครั้งนี้ครั้งเดียวนะมันเป็นมาหลายครั้งแล้ว
อืม
ใช่ป่ะไอ้โรคพวกเนี้ย
เคยใช้ยาตามท้องตลาดก็หายแวบวับแวบวับ
อ่าทั่วไป อ่า มันก็
แล้วก็พอมาใช้ตัวนี้ก็อยู่ได้นาน
มันก็แปลว่าใสใบมันใสอะใบมันดีอะถ้าไม่ได้แมกมาผมก็แย่มันเจอแมกมาแล้วถึงเอาตัวรอดเนี่ยไม่งั้นไม่รอด
เอาตัวรอดจากอะไรครับ
จากเพี้ยผมก็ลอง
ลองแล้วเป็นไงบ้างล่ะ
เออมันก็ได้ผล
<laughs>
จากสภาพที่แย่ๆมันก็ได้ขนาดนี้ผมก็ภูมิใจแล้ว
ครับ
ดีใจดีใจมากเลยเนี่ยว่ามันได้ขนาดนี้แนะนำที่บังคับให้ใช้ไม่ได้
ก็
ต่างคนต่างนั่นกัน
ใช่ ดู
เราต้องดูเอาเองใช้เอง
ให้เองเนาะดูเองเนาะ
อ่าทดลองเอาเอง
ครับ